ที่ Rescue Farm แขวงบางชัน เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร นายชูศักดิ์อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าพบนายวีระสอนแสดง เจ้าของ Rescue Farm เพื่อหารือการขับเคลื่อนเรื่องการตลาดสินค้าเกษตรของกรุงเทพมหานครในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายวีระสอนแสดง เจ้าของ Rescue Farm กล่าวว่า ในปัจจุบัน Rescue Farm ได้เห็นถึงปัญหามากมาย ในเรื่องของกระบวนการการจำหน่ายผลผลิตของเกษตรกร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เช่น การไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้รับซื้อ ราคาสินค้าเกษตรที่ตกต่ำ และปัจจัยการผลิตที่มีราคาแพง รวมถึงการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้เกิดหนี้สินในการทำการเกษตร Rescue Farm จึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาช่องทางการจำหน่ายผลผลิตสินค้าเกษตรรูปแบบใหม่ขึ้น โดยรับสินค้าจากเกษตรกรผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคโดยตรง ซึ่งทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคไม่ต้องเสียค่าขนส่ง โดยมีเงื่อนไขคือผู้ผลิตต้องไม่ใช้สารเคมี และได้รับการรับรอง จี เอ พี หรือยินยอมให้เจ้าหน้าที่จาก Rescue Farm ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแปลงเกษตรกรได้ ส่วนผู้บริโภคจะเน้นกลุ่มหมู่บ้านจัดสรรและคอนโดมิเนียม ซึ่งแต่ละสถานที่จะให้มีจุดรับสินค้าเพียงจุดเดียว และกำหนดวันส่งสินค้า เพื่อรักษาเวลาให้ผู้บริโภคทุกสถานที่ได้บริโภคผักที่สดใหม่ทุกวัน ด้านนายชูศักดิ์อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครกล่าวว่า สภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครให้ความสำคัญเรื่องการตลาดสำหรับการจำหน่ายผลผลิตด้านการเกษตรจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้เกษตรกรไม่สามารถจำหน่ายผลผลิตได้ เกิดผลกระทบต่อเกษตรกรจำนวนมาก จึงได้หารือกับเจ้าของ Rescue Farm เพื่อหาแนวทางการสร้างตลาดในรูปแบบใหม่ ให้เข้ากับสถานการณ์ด้านการตลาดในปัจจุบัน เพื่อแก้ปัญหาและช่วยลดผลกระทบที่จะเกิดกับเกษตรกรต่อไป
ก็วันนี้เนี่ยเป็นการร่วมมือกันแบบเป็นทางการนะครับ เพราะว่าเราดำเนินการมา ห้า ปีเนี่ยสภาเกษตรก็เข้ามาดูแลเรามาตลอดนะครับ แต่วันนี้เป็นการ จับมือกันเป็นทางการเรื่องตลาดนะครับเรื่องตลาด เพราะว่าตัวเกษตรกรเองเนี่ยจะมีปัญหา ด้านการตลาดมากที่สุดนะครับฉะนั้นเรามองเห็นแล้วว่าตรงเนี้ยทาง Rescue Farm จะช่วยยังไงครับ Rescue Farm เนี่ย จะมีแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถที่จะเอาผักนะครับส่งตรงเข้าหมู่บ้านนะครับโดยที่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับมีกระบวนการแปรรูปนิดหน่อยครับด้วยการ จัดผักจัดเป็นกิโลกรัมจนกลายเป็นแพ็คนะครับแล้วก็ส่งตรงเข้าหมู่บ้านนะครับวันนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งครับที่ทาง Rescue Farm ได้มีการ เดินทางมาจนถึงจุดที่เป็น เรียกว่าทำธุรกิจทางการเกษตรแบบสมบูรณ์แบบนะครับยังไงก็ขอบคุณทางสภาเกษตรด้วยครับ